สวัสดีค่ะ คุณครูติ้งนะคะ จากเพจผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ by ครูติ้งนะคะ วันนี้มีสาระดีๆที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมาฝากทุกๆท่านนะคะ วันนี้อย่าลืมนะคะไปกดไลค์กดแชร์กดหัวใจรัวๆในเพจผลิตภัณฑ์ธรรมชาติของครูติ้งด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะมาพูดกันเป็นเรื่องของคอนเฟลกนะคะคอนเฟลกนี่เป็นอะไรนะคะ เขาก็บอกว่าเป็นตัวที่ จะช่วยบำรุงกระดูกให้กับเรานะคะ เพราะตัวนี้ทำมาจากข้าวสาลีนะคะ ข้าวโพด ข้าวโอ๊ต ข้าวบาเล่นะคะ พวกนี้มารวมกันแล้วก็ทำเป็นแผ่นบางๆนะคะ แล้วพวกนี้ก็จะมีทั้งวิตามิน มีทั้งไฟเบอร์ เป็น ตัวเส้นใยให้เรานะคะ มีแร่ธาตุ แล้วพอเส้นใยนี้ก็จะมีเส้นใยสูง ช่วยทำให้เราได้รับ ประโยชน์นะคะ บางท่านก็รับประทานตอนเช้าเป็นอาหารเช้านะคะ บางท่านก็เติมนมนมสดลงไป บางท่านทานมังสวิรัติก็สามารถทานได้ ใครที่ชอบทานธัญพืชก็ทานได้นะคะ เพราะว่าคอนเฟลกนี้จะช่วยบำรุงกระดูกและฟันของเราให้แข็งแรงนะคะ นอกจากนั้นยังทำให้ระบบขับถ่ายของเรานี้สะดวกสบาย แล้วก็เป็นเวลาสม่ำเสมอนะคะ ท่านท่านไหนที่ธาตุหนักนะคะ ใช้คอนเฟลกไปช่วยได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับท่านผู้ที่ควบคุมน้ำหนักนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยคุมน้ำหนักเราให้อยู่นะคะ ไม่เพิ่มความอ้วนให้กับเรานะคะ แล้วร่างกายเราก็จะได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่นะคะ จากคอนเฟลกแล้วก็ได้แร่ธาตุต่างๆนะคะ ที่ได้มาจากเมล็ดธัญพืชที่อยู่ข้างในนะคะ มีเมล็ดฟักทอง มีอัลมอนด์ มีแคนเบอรี่นะคะ มี เมล็ดทานตะวันนะคะ พวกนี้ก็จะไปช่วยทำให้ได้ ได้รับแร่ธาตุต่างๆได้ดีนะคะ แล้วน้ำตาลที่อยู่ใน ลูกเกดที่อยู่ในนี้นะคะ ก็จะนำไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปเก็บอยู่ที่ไหนนะคะนำไปใช้ในร่างกายเราได้เลยนะคะ แล้ว ก็พิเศษอีกอันหนึ่งก็ช่วยบำรุงเลือดให้เรานะคะ ช่วยบำรุงร่างกายของเราให้แข็งแรงนะคะ อย่าลืมนะคะ บ้านไหนที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะคะ หรือผู้ สูงประสบการณ์อยู่นะคะ เหมาะในการรับประทานมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะคอนเฟลกมีแต่ประโยชน์ดีๆต่อทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจรัวๆในเพจผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ by ครูติ้ง หรือเข้าไป สั่นกระดิ่งกิ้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 ง ใน YouTube ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ by ครูติ้งนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆเรามีพร้อมให้กับทุกท่านค่ะ คอยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ